หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมาน เรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป กว่าจะถึงใช้ได้ไหมกูเสียง <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับ ณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นเห็นไหมวันนี้ดูลักษณะนะคล้ายๆกับแถลงข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งเลยคล้ายๆไหมโก
คล้ายค่ะ
จริงๆแล้วมันต้องมีไมค์สักตัวด้วยนะโกนะแต่เสียดายนะไมค์ลืมเอามานะฮะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ถึงเอามาก็มันเป็นแค่ไมค์อย่างเดียวนะครับเพราะมันไม่มีสายนะฮะไม่ใช่ไมค์ลอยนะฮะไมค์ตั้งโต๊ะแต่ไม่มีสาย <laughs> นี่วันนี้โกถามซะหน่อยอ่ะให้ถามคำถามว่าวันนี้
ค่ะ
น้าหนวดมาทำไม
วันนี้น้าหนวดมาทำไมคะ
ก็โกให้มาครับผมก็เลยมา
ไอ้อย่างนี้คือมีพี่คนหนึ่งเขาถามมา
ใช่ว่า
ว่าทำไมเราต้องปลูกมะเดื่อฝรั่งกินยังไงมะเดื่อฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำถามนี้นะครับ เป็นคำถามที่ โดนใจมากเลยบอกตรง
อุ้ย เอาใหม่สิค่ะ
โดนใจมากเลยฮะ
อีกสัก10 รอบ
อันนั้นมันคลองแล้วกู
เสียงดังดีมากเลยค่ะ
เสียงดังฮะผมเป็นคนที่นมใหญ่มากบอกตรงนะฮะเสียดายว่าโกะไม่ซื้อยกส่งไม่
ค่ะ
<laughs> นะฮะ คำถามก็คือ ทำไมถึงปลูกมะเดื่อฝรั่ง
ค่ะ
มะเดื่อฝรั่งรสชาติเป็นยังไง
อ่าฮะ
วันนี้ได้รู้กัน
กินอย่างไร
กินยังไงด้วย
ค่ะ
วิธีการกินไม่ยากเลยฮะ
ค่ะ
นะฮะหยิบมานะครับเป่าเป่า แล้วก็ แค่นี้ง่าย <laughs> ง่ายไหมนะฮะเรามาที่ทำไมถึงปลูกมะเดื่อฝรั่งก่อนนะครับ
ง่ายง่ายค่ะ ค่ะ
หลักๆเนี่ยที่น้าหนวดปลูกมะเดื่อฝรั่งหนึ่งก็คือมะเดื่อฝรั่งเป็นพืช ชนิดหนึ่งที่ ปลูกแล้ว มันโตไวให้ผลผลิตเร็วอันนี้ข้อแรกเลย ข้อที่สองก็คือ ผมไปดูสรรพคุณของเขามา สรรพคุณเนี่ย เกินตัวจริงๆสำหรับพืชชนิดนี้นะฮะติดอันดับ1 ใน 10ของผลไม้ที่ดีที่สุดในโลกนะครับนี่คืออยู่ที่มะเดื่อฝรั่ง นะครับสรรพคุณเยอะมากเดี๋ยววันนี้หน่วยจะพามาดูสรรพคุณด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเด็ดผลกันก่อนวันนี้พอมีผลเริ่มสุกบ้างนะฮะก็รอเวลานี้อยู่มากกูมา กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น ผลเนี้ยเป็นผลที่น่าสงสารมากเลยอ่ะเพราะว่าเขาติดมากับกิ่งเสียบนะแต่ก่อนนะเขาไม่ได้แตกมาใหม่นะเขาติดมาจากกับกิ่งเสียบ เห็นไหมโก อ่ะ เห็นไหมเดี๋ยวมาอึ๊บ โอ้โอ้ my god ว้าว ไวสลาเอล เราห่อนิดนึง นี่โอ้โหดูดิ ดูความฉ่ำนะฮะ
Honey Drop
Honey drop ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือ
หยด
น้ำผึ้งออกจากตูด
<laughs> หยดน้ำผึ้ง
อ๋อหยดน้ำผึ้งนะ นึกว่าน้ำผึ้งออกจากตูดอันนี้ตัวนี้ผลหนึ่งตัวนี้เราดูสองผลอันนี้ไปเก็บมาอีกผลหนึ่งตะกี้จาก อีกต้นหนึ่งตัวนี้จะเป็น บาร์เน่นะครับระวังให้สวยๆหน่อย นี่ ดูนะฮะ ฝั่ง ทางนี้ก็จะเป็น บารอนเน่ นะครับส่วนทางนี้ก็จะเป็น ไวสเลล นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาที่สรรพคุณของมะเดื่อฝรั่งนิดนึงก่อน นะครับพ่อลุงแม่ป้าหลายๆท่านนะครับ คุณพี่คุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายช่วงนี้นะครับก็คือเรื่องราวของสุขภาพมันเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับถามว่าสรรพคุณของมะเดื่อฝรั่งเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับข้อแรกเลยเนี่ยก็คือนะครับช่วยลด ปริมาณการใช้อินซูลินในผู้ป่วยเบาหวาน เป็นยาระบายอ่อนๆนะฮะช่วยในการขับถ่าย นะครับช่วยฟอกตับแล้วก็ม้ามนะฮะแก้กามโรคนะฮะแก้อาการท้องร่วงนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับแก้อาการฟกช้ำนะฮะ หลากหลายมากเลยนะฮะแล้วก็ยังช่วยบำรุงน้ำดี ช่วยต้านโรคมะเร็งและที่สำคัญนะครับข้อนี้นะมีข้อหนึ่งก็คือรักษาโรคเบาหวาน ผมสะดุ้งเลยตอนแรกเนี่ยก็คือคำว่ารักษาโรคเบาหวานซึ่ง มันโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่รักษายากมากที่ใช่บอกกูถึงกับขนาดว่ารักษาไม่ได้บางคน
ค่ะใช่
ต้องตัดแขนตัดขาพอเราดูแล้วเสร็จปุ๊บเฮ้ย พอมาเห็นสรรพคุณข้อนี้ปุ๊บเนี่ย น้าหนวดหยุดเลยนะครับไม่ดูข้อต่อไปเลยเพราะว่า ตอนนี้คนไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
นะครับพอเยอะมากเสร็จปุ๊บเราก็เห็นถึงสรรพคุณหลายสิ่งหลายอย่างของมะเดื่อฝรั่งแล้ว ผมก็เลยปลูกการปลูกก็เหมือนกับการทดลองปลูกพืชหลายๆชนิดนะครับที่สำคัญก็คือเราปลูกแล้วเนี่ยมันจะติดผลให้เราหรือเปล่า นะครับแล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนี่ระยะเวลาการปลูกไม่นานนะเหมือนต้นเนี้ยผมเสียบใส่ตอมะเดื่ออุทุมพรไปเนี่ยประมาณ3 เดือนเองใช่ไหมโอ้
ค่ะใช่
นะประมาณ3 เดือนตอนนี้ก็ติดผลแล้วเราได้ทานผลแล้วนะ เนี่ยง่ายๆอ่ะทีนี้เรามาชิมรสชาติกัน
ค่ะ
นะสำหรับสรรพคุณโอเคเนาะ สรรพคุณโอเคอ๋อมันมีอันนั้นมันมีเขาถามว่าเราไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลของสมุนไพรนะครับ สำนักงานสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
อืม
นะครับแล้วก็ โอ้ยังมีหลายๆศาสตร์ของแต่ละพื้นที่นะฮะแล้วก็ยังมีใน ของเภสัชกรด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีของ อะไรสักอย่างหลายหลายอย่างแต่ว่าตอนนี้หลักสำคัญก็คือของมหาวิทยาลัยมหิดลนะ เป็นงานวิจัยนะครับอ่ะมาทีนี้มาดูรสชาติกัน โอ้โห ไม่ดูฮะ เหมือนน้ำผึ้งเลยอะ
ว้าว
เห็นไหม อ่ะผมจะกินให้ดูเลยนะ อันนี้เราไม่ต้องล้างเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารพิษสารเคมีอะไรเราแค่รดน้ำเราก็เอาอันนี้ห่อนะฮะ เป็นผลไม้ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ย้อนแย้งมากเลย
ค่ะ
คุณว่าย้อนแย้งตรงไหน
ย้อนแย้งตรงไหนคะน้าหนวด
เป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวาน
ค่ะ
แต่รักษาโรคเบาหวาน
<laughs> จริงด้วย
เอาควบคุมน้ำตาล
ใช่ค่ะใช่
ผมกินเหลือตูดที่เยอะ
ค่ะ
โก คุณต้องได้กินผลนี้
หวานมากเหรอคะ
มา
อุ๊ยได้กินกับเขาด้วยว้าว
ดูนะฮะ
นี่ของดิฉันนะคะ
ตัวนี้ไว้สเลหวานมาก
อ้าว
หวานไหม
หวานมาก
หวานมาก
หอม
อร่อยด้วย
หวานหอมมากนุ่มละมุน
ทีนี้มาที่บารอนเน่
ค่ะบารอนนี่นะคะ
โอ้โห ตัวนี้คือบารอนเน่ ผมชิมก่อนนะโกะเผื่อมันมียาพิษผมอยากให้คุณผมรักคุณมาก โก
ค่ะ
ตัวเนี้ย กัดไปเสร็จปุ๊บฮะ ถ้าเทียบกับไวท์สเลวตะกี้เนี่ย
ค่ะ
ไวท์สเลวพอกินปุ๊บเนี่ยหวานเลย
หวานเลย
แต่คุณดูบารอนเน่
น้าหนวดอธิบายก่อน
ตัวนี้กัดไปปุ๊บเคี้ยวปุ๊บเนี่ยจืดกว่าไวท์สเลว
ค่ะ
แต่พอเคี้ยวไปสักพักหวาน
อืม
เอา
มีความเป็นเบอร์รี่อะไรพวกนี้ด้วยไหมคะ
มีเบอร์รี่ประมาณสัก 2% เห็นไหม
อุ้ย อุ้ยอร่อย
ใช่ไหม
ค่ะ
รสชาติจะต่างกัน ตัวนู้นเข้าไปปุ๊บหวานเลย
อร่อยมาก
โอ้รสชาติได้เลยครับรสชาตินี่ไม่ต้องห่วง รสชาติเนี่ยคือ เป็นผลเหมือนที่ผมบอกว่าเป็นผลไม้ที่ย้อนแย้งก็คือรสชาติหวานแต่ ป้องกันเบาหวานรักษาเบาหวานรักษาเบาหวานได้เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาเรื่องเบาหวานอะไรแบบเนี้ย คุณหามะเดื่อฝรั่งมาปลูก หรือไปหาผลมาทานแถวไหนที่เขามีผลเนี่ยก็ซื้อมาให้คุณพ่อคุณแม่มาทานได้เป็นผลไม้ที่ดีสรรพคุณเยอะมากนะจริงๆสรรพคุณเนี่ยมียาวเหยียดนะเป็น 20-30 ข้อนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละฮะก็คือหลัก ที่ผมเนี่ย ปลูกมะเดื่อฝรั่งด้วย นอกเหนือจากมันเบอรี่มันเบอรี่เนี่ยคือมันก็สรรพคุณมันเพียบอยู่แล้วเหมือนกัน ทีนี้เรามาที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็สรรพคุณเพียบนะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครได้กินจากต้นแบบเนี้ยสดๆแบบเนี้ยแล้วผลสุกกำลังดีแบบเนี้ย รับรองว่าคุณจะติดใจ แล้วคุณจะต้องมากินอีกนะฮะรสชาติอร่อยมากนะรสชาติจะหวาน จะมีความหวานแล้วมีความละมุน นะฮะจะหวานละมุนมะเดื่อฝรั่งสามารถรับประทานได้ทั้งเปลือกนะครับ หรือบางคนอาจจะปอกเวลาปอกก็ปอกแบบเปลือกอีกนิดนึงก็ได้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วกินเปลือกจะอร่อยกว่า นะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งความหวานแล้วก็ความกรอบจากเปลือกของเขาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นรสชาติผ่านทีนี้มานอกเหนือจากผลแล้วนะฮะ อันนี้เห็นเนี่ยไม่ใช่แอลกอฮอล์นะฮะอันนี้คือชาใบมะเดื่อนี่แหละนะครับชาใบมะเดื่อผมไม่ได้ทำแบบยุ่งยากนะ อันนี้ผมทำให้ทานเองก็คือ เด็ดใบมะเดื่อที่ไม่แก่จนเกินไปเราทำความสะอาดใบเสร็จปุ๊บแล้วเอามาตากนะครับผึ่งลมให้เขาแห้งนะพอแห้งก็สามารถที่จะนำมา ต้มใส่น้ำร้อนได้นะครับ
รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติเนี่ยจะบอกเลยว่าข้อแรกเลยก็คือจะหอมอยู่ในลิ้นเลย จะมีความหอมมีความละมุนอีกมะเดื่อฝรั่งเนี่ยขนาดใบของเขาเฉยๆก็ยังหอมฮะ ผลก็จะมีความหอมเล็กๆอยู่ข้างในแต่มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะครับแต่นี่หอมมาก มันจะไม่เหมือนน้ำปกติ แล้วก็จะไม่เหมือน จะคล้ายๆกับกลิ่นคล้ายๆกับชาอยู่แต่ว่ารสชาติจะแตกต่างจากตัวอื่นจะแตกต่างจากชาใบหม่อนจะแตกต่างจากใบชานะฮะตัวนี้จะมีความละมุนแล้วก็หอมมากกว่า รสชาติก็จะออกกลมกล่อม นะครับเหมือนก็จะมีความหวานอยู่ข้างในอ่ะในตัวของเขานะ สดชื่น และนี่ก็คือวันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ น้าหนวดนำมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของมะเดื่อฝรั่งเกี่ยวกับเรื่องของสรรพคุณของมะเดื่อฝรั่งแล้วก็รสชาติของมะเดื่อฝรั่งนะฮะหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นแรงบันดาลใจกับใครหลายๆคนตอนนี้ที่กำลังปลูกมะเดื่อฝรั่งอยู่ปลูกเถอะครับนะครับหนึ่งก็คือเขาให้ร่มเงาตอนนี้จริงๆแล้วอากาศจะร้อนนะครับตอนนี้มีต้นนี้มาคอยบังแดดบังลมให้กับน้าหนวดนะครับก็เป็นไม้ที่ยืนต้นขึ้นไปเป็นไม้ทรงพุ่มกลางๆนะฮะสำหรับมะเดื่อฝรั่งนะครับ นก ได้อาศัยเราได้อาศัยร่มเงาเราได้อาศัยรับประทานผลและที่สำคัญผลของเขาเนี่ยมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพของเรามากๆนะครับใครที่มีคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะเนี่ยผมเนี่ยพอผลเริ่มสุกเนี่ยผมจะส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่รับประทานนะครับเพื่อสุขภาพของเขานะฮะเรารับประทานผักรับประทานผลไม้ให้เป็นยา ในการดูแลบำรุงสุขภาพของเรานะครับ วันนี้น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆหลายๆท่าน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ๆหน่อยหนึ่งนะครับ ช่องพี่ต้อมเมื่อเช้าก็พี่ต้อมก็มาทักทายพูดคุยน้าหนวดนะพี่ต้อมก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะพี่นะนะครับ พี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับ แล้วก็มีช่องต้อมปลูกผักนะฮะใช่ไหมต้อมปลูกผักเนาะนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ รวมไปถึง ช่องพี่เอนะครับ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ ช่องพี่น้อย น้อยทำสวนนะครับนะช่องเกษตรกรชาวบ้าน แล้วก็ช่องพี่ยูทูบเบอร์กีกี้นะครับวันนี้น้าหนวดฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้มีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจคิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัว คิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้น้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ร้อยนี่ร้อยนี่ ร้อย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 